สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีรายการพระจองมาถึงร้านแล้วนะครับอีกรายการหนึ่ง นะครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับรุ่นศิลาพรมหามงคลนะครับ นะครับ ของหลวงปู่ศิลาวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับผมอธิษฐานร่วมกับพระเกจิอีกเพียบเลยนะครับผมเรื่องนี้ใช้พิธีใหญ่นะครับเสกพิธีใหญ่ นะครับลูกค้าที่จองนะครับนำใบจองมารับที่ร้านนะครับแต่เป็นส่วนใหญ่จะเป็น จัดส่ง อี เอ็ม เอส วันนี้ร้านจัดส่ง อี เอ็ม เอส นะครับเราจะแจ้งหมายเลข อี เอ็ม เอส ไปทุกท่านนะครับผม นะครับยังไงถ้าลูกค้านะครับท่าน สนใจรายการอื่นนะครับท่านอื่นๆนะครับสนใจรายการอื่นนะติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ